สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะช่วงนี้ มื้อนี้ เฮามีประชุมด่วนนะคะ ประชุมด่วนคือบอสนะคะ บอสก็คือพี่แพรวพราวแสงทองนะคะ เพิ่นเอิ้นประชุมด่วนพี่น้องย้อนว่าโควิด งานเลื่อนพี่น้องงานเลื่อน โอ้ย ลูกน้องก็ต้องหยุด ลูกน้องก็ต้องดำรงชีวิตต่อไป งานเลื่อนแต่ว่าบอสก็หาวิธีหาทางออกให้นะคะ ตอนนี้พี่น้อง ตัวเล็กกำลังสิไปเบิงตอนนี้เหมือนจะได้ที่แล้ว ทุกคนเขากำลังแกล้งกันนะคะ แต่บ่บอกว่าแกล้งผู้ใดพี่น้องก็สิแกล้งกันม่วนคักม่วนแน่นะคะ เพราะว่าเสียงดังแฮงนะคะจักสิเป็นเรื่องผู้ใดนะคะทุกคนก็อย่าลืมนะคะ ตัวเล็กฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ตัวเล็กด้วยนะคะ โอเคค่ะ และอีกอย่างวันนี้เป็นงานวันเกิดน้องยินน้ำพี่น้อง เป็นงานวันเกิดน้องยินน้ำนะคะ เพราะว่าอันเป็นงานวันเกิดแบบก็จะมีเซอร์ไพรส์หยังกันก็จะบ่รู้นะคะ ก็ติดตามตอนต่อไปนะคะ ถ้าบอกตอนนี้มันก็สิบ่ฮู้นะคะน้องมันก็สิบ่เซอร์ไพรส์พี่น้องนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง ตอนนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศการแกล้งกันนะคะจะบ่ฮู้ว่าสิแกล้งอิหยังนะคะ ฝากติดตาม อย่าพลาด เพราะว่าเป็นทีเด็ดที่เด็ดของการแกล้ง เพราะว่าบอสเป็นผู้แกล้งนะพี่น้องบ่แม่นผู้อื่น บอสเป็นคนพูดคนแกล้งเองนะคะ โอเคค่ะเฮาสิไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ ไปเลยค่ะ โอเค อันนี้คือเจ้าของวันเกิดนะคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือเจ้าของวันเกิด รู้สึกยังไงบ้างคะ วันนี้เขาสิเซอร์ไพรส์แต่ว่าเขาก็บ่ได้เซอร์ไพรส์ซ้ำแป้วตัวอีตนเนาะ
แต่ลิโตนอีหลีสิเซอร์ไพรส์กับไอ้หยังอะแผนแตกบ่
แผนแตก
แตก
บ่ไอ้วินเราบ่กล้าเฮ็ดเรารีตนตอนที่เรา
โอ้ อ๋อแล้วแบบใจเขามาใส่ใจเฮาหรือเปล่าอืม
เราคือพ่อแม่นใจเขาใส่ใจเราพอตอนเราถือเราก็รู้สึกจังซั่นเราก็บ่ได้อยากให้
อืมเราหายไงเราย่านน้องหายอะนะ
เราอยากให้เรารีตนน้อง อันนี้คือเจ้าของวันเกิดนะคะครบรอบอายุกี่ปีคะ
19 ปีเต็มจ้า
19 ปีโอ้ยปีหน้าก็เข้าผับได้แล้วนี่ว้า
โอ้ยบ่เข้าดอกบ่เข้าเจ้าเทื่อเด้อ
เว้ยแต่เราจะผึ่งมาหลากไปสิ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งมาแป๊บเดียวดิจากคนไปกลายเป็นคนดีๆนี่เขาพับโลดค่ะอีหลี
ตอนนั้นก็สิไปรีโหลดให้แม่หน่อยโหลดสเต็ปนี้โหลดนะคะ
อืม
พี่พึ่งนะคะอันนี้
แก้วอยู่ไหนอุ้ยหนูไม่กินหนูปวดหัวแก้วอยู่ไหนอยู่ไหนล่ะมื้อนี้เด้อสองลังตายแท้ๆขอบคุณบอสนะคะ
แมนขอบคุณบอสด้วยนะคะ ขอบคุณบอสสนับสนุนสปอนเซอร์ใหญ่ของเรานะคะ
ก็คือสิสนับสนุนไปโดนๆอยู่ล่ะ
เรื่อยๆแมนค่ะ อีกอย่างบอสกับบังคับให้ทำช่องทุกคน เพราะว่าจะได้เป็นการหารายได้เสริมนะคะ อันนี้คือน้องตาลนะคะ เดี๋ยวมือว่างสิมาสัมภาษณ์น้องยินกับน้องตาลนะคะ
สวัสดีครับ
แต่มื้อนี้บ่ว่าง
ได้เลยจ้า
เพราะว่ามื้อนี้จะไปดิ่งนะคะทุกคน
สิไปดิ่ง
เดี๋ยวมื้อว่างจะมาสัมภาษณ์น้องยินกับน้องตาลไอ้น้อง
อยากเบิ่งคนดิ่งได้สิอยู่โดนบ่เนาะ
ว้ายแต่มื้อนี้บ่ได้บ่ได้
เฮ้ย
น้องตาลกำลังศึกษาการไลฟ์สดนะคะ ว่าเราจะมีไลฟ์สดกันเร็วๆนี้นะคะ
Yes.
โอเคค่ะพี่น้อง เฮาสิไปเบิ่งว่าเขาเจ้ากำลังเฮ็ดหยังกันนะคะ
มันก็อยู่นี่ก็อยู่นี่เองอีหอย มึงเข้าใจว่าวะพอยังตายขนาดตาเซิร์ชไหม มันก็อยู่นี่ไงอีหอย
แล้วก็จะหักเนาะ
ติ๋ง
ความรู้สึกยายเพิ่ง ยายเพิ่งความรู้สึกเจ้า
แต่กูหักเลย
ยาวเกินมาเนี่ยก็นี่ไง
ตายตายเลยเสีย
ตายแอคแท็ก
โทรศัพท์
อีหามึง
ขับตะกี้น่ะ ตะกี้จะขับรถเนี่ยเยอะขับรถพาเขาไปเที่ยว
สุดแล้วขับไปแล้วเข่า
สมือนี่จะเป็นสมือนี่อยากมีฟิลนั่นอย่าบอกว่าหนาฟิลแบบว่าเบิ้งลูกน้องหักเรื่องไห้ใส่สิยังไม่มีบอกเป็นยังไม่มีบอก
ไม่เหยียบตื้มแล้ว
เอาบอกเอาขึ้นตะกี้บอก เอออยากกูบริเงินนะกูกระเลน้ำเล่าแล้วกูก็อ้อมอยู่สิ พ่อใช้เมื่อไหร่กูว่า
มาไปเอาเงินไปสิไปเถอะ
เอา
อีเปียวไปเอาเงินเอาเร็ว
ไปแม่
ไปเบิ่งลูก
แกงหัวหน้าได้พึ่งนี่
กินละเมียนนะอย่าให้หมอดู
ไม่ยากดอกค่ะ
2 วันแล้วค่ะ
สาดกับเตาสิปุ่มเสเตาพุ่นบอกฟื้นพุ่น
มาเอาเงิน
ไปเอาเงินบักทอบ
ได้ซองคลิปไปกิน
ไปเอาเงิน
จะเหมาะยังไง
ยายเพิ่ง ยายเพิ่งสัมผัสในพันเอาคุณหัวหน้าบ่
บ่อนละเนาะ
ไปยัง
บ่ให้ฟัง โอ้ยลูกบักหามึงนี่
จะเลี้ยงบ่ โดย
โอ้ยจะไม่ทองไม่ทองกูสามีซุกข้อจะลงมาตัวนี้ก็ได้
แกคนบอกว่า
เออมันพอคุม
มันบักหนูมันหยอกแห้
อาเจ็บจังก็เบปาก ยายเพิ่งถือแกงได้บ่เนี่ย
บริเก่งเด้อ
บอกขอทาย
ห้องกูห้องกูมาด่าที่สุดเลยระเบิด
ขอถ่ายคลิป
กูสายเหยียบรถบึมบึมมากกว่ากูสิมาท่าน2 ทุ่มพักกูมาซุ่ม4 ทุ่มครึ่ง
ตอนนี้จักง่วงเลยบ่ได้ลุกไปบ่ได้ลุกไปใส่อยู่
เท่าไหร่เที่ยง3 5 ทุ่ม
ต้องเฮ็ดคลิปให้มันมาสั่งอีกได้ป่ะเนี่ยเฮ็ดแนวไหนวะ
ต้องตั้งคอนเทนต์ได้บ่นี่เนาะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ ก็จะมีหลายช่องในนี้
เนี่ยมันกินแล้วมันกินเค้กบ่ได้ดิ
ล่าสุดกัด
ไปไหน
ไม่ฝากซองถ้าถ่ายคลิปเก่าได้พี่
โอ้ไปฝากส่ง
อันนี้ไปไว้เลยก็ได้เดี๋ยวเขาเดินไปเอาเสื้อแขนยาว
พี่เปรี้ยวได้เท่าไหร่เมื่อกี้นี่บอสพี่เปรี้ยวบอส
เราจะอาบน้
บอสว่าจะไหนเมื่อกี้นี่
ข้อของหัน
ำเดี๋ยวมอสอาบน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมอสมา
อีนี่มึงเหนียว
บอสผู้สนับสนุนนะคะกสิบแจกอีกบตี ทีมงานกสิบแจกอีกบตี บ่ต้องสืบตี
ได้ครับกูจะไม่
โอเคค่ะพี่น้องเราต้องไปเก็บ เขาจะไปเก็บของสกอนนะคะว่าที่ห้องกินนะคะพี่น้องเดี๋ยวห้องโอเคค่ะอันนี้คือบรรยากาศ
แล้วมันจิบมาได้นอน
อาจจะมีหลายเสียงหลายส่องนิดนึงนะคะโอเคค่ะ พี่น้อง ขำยายผึ้ง แกล้งกันไปแกล้งกันมาพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ คือบอสก็ประชุมวันนี้บอสกะเอิ้นไปเว้าเรื่องต่างๆ เรื่องความสะอาด แล้วกะเรื่องการอยู่การกิน แล้วยิ่งงานโดนเลื่อน ส่วนมากงานในวงไม่ได้ยกเลิกนะคะทุกคน คือเพิ่นเลื่อนออกไป บ่มีกำหนด ให้พ้นโควิดก่อน อย่างนี้นะคะ บอสเพิ่นก็ถามว่าผู้ใดเฮ็ดยูทูบแหน่ ผู้ใดบ่ทันได้พิน ผู้ใดบ่ทันนี่นั่นโน่นนี่นั่น แล้วบอสก็บอกอีกว่าถ้าใครอยากถ่ายวิดีโอกับบอสหรืออะไร อยากมีคอนเทนต์กับบอสก็บอกบอสได้ หรืออยากให้บอสแชร์ ก็ส่งลิงก์ไปให้บอสในไลน์ก็ได้ บอสก็จะแชร์ให้นะคะ เพิ่นกะไปถาม เพิ่นกะเรียกประชุมเรื่องต่างๆ นานา เพราะว่าถ้าเราทำยูทูบ เราก็จะมีรายได้เสริม เฮาก็สิอยู่รอดได้นะคะ และบอสก็จะมีไลฟ์สดนะคะ เป็นไลฟ์สดปิดนะคะ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใด ก็ฝากพี่น้องนะคะ ติดตามบัตรในราคาถูกๆ นะคะพี่น้อง เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะคะ โอเคค่ะ มื้อนี้เรื่องที่ประชุมก็บ่ได้มีหยังมากมาย ก็เป็นการพูดคุยกันปกติ การกินข้าว แล้วก็เป็นบอสเพิ่นกะเลี้ยงข้าวปกตินะคะ เพิ่นก็บอกพี่แก้ว พี่แม่นนะคะ ซื้ออาหารมาไว้ให้เฮ็ดกิน ซื้อแนวกินมาไว้ให้เฮ็ดกินในตู้เย็น แล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาด เรื่องห้องน้ำก็ช่วยกันดูแลห้องน้ำ เรื่องซักผ้าจั่งซี้พี่น้อง ผู้ใดซักผ้าก็ต้องอยู่รอ โอเคค่ะ เรื่องซักผ้า เพิ่นก็แบบว่าอยากให้แบบว่าใครที่ซักผ้าก็คือให้อยู่รอในเวลานั้นก่อน ว่าคนซักต่อไป เพราะว่าเราหลายคนอยู่รวมกันแหมพี่น้อง เพิ่นก็เลยแบบว่า โอเค เพิ่นเลยว่า ให้แบบว่า ให้เราอะรักษากฎและก็มารยาทของตัวเองในการอยู่ร่วมกันนะคะ เฮากินหยัง เฮาใช้หยัง เราก็ต้องรับผิดชอบ ถ้วยจานชามที่เรากิน เฮาก็ต้องล้างจั่งซี้แหมพี่น้อง เพราะว่ามันคือกฎ แม่นบ่ เฮาก็ต้องเฮ็ดตามกฎ เพราะว่าหลายคนอยู่รวมกัน ก็ต้องมีกฎขึ้นมา แต่กฎมันก็บ่ได้ยาก บอสเพิ่นก็เอิ้นมาคุย ใครมีปัญหาอะไรไหม นู่นนี่นั่น ถ้าบ่มีก็คือไม่เป็นไร ก็โอเค อยู่ร่วมกันได้ และทำไมบอสถึงไม่ให้เด็กๆ กลับบ้าน เพราะว่าเพิ่นสิมีไลฟ์สดค่ะพี่น้อง ไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สด ไลฟ์สด เป็นการหารายได้ระหว่างโควิดนะคะ เพราะว่าโควิดมา งานเดือนธันวาคมก็เลื่อนแหมพี่น้อง ส่วนมากงานจะโดนเลื่อนค่ะ ไม่ได้ยกเลิกเลยนะคะ จะเลื่อนไปหลังโควิดจั่งซี้นะพี่น้อง โอเคค่ะ พี่น้องก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ พกแมส เจลล้างมือ แล้วก็ห้ามใกล้ชิดกันนะคะ ห้ามใกล้ชิดกันนะคะ คนที่อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย หรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยง ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ตัวเล็กฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย